ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ครัวนางกี้
ใจเลย
อยู่หลัง น้อมจิตพาต้านี่คือนางกี้นะครับแม่ค้าใจดีแถวนี้นะครับ
งามมากเลยจ้า
ตอนเช้านะ ถ้าอารมณ์ดีมามี something ลองกันเมื่อคืนก็จะหน้าตาสดใส
ตามมากินได้นะ
จ้ามากินได้นะ
แต่ นี่ผัวดีเด่นผัวแห่งชาติผัวในโอวาทตาชาตินะครับ เป็นไงครับ สวัสดีครับดัดจริตนะแกสองผัวเมียดูโอแห่งย่านนี้นะกับข้าวอร่อยถูกราคาไม่แพงอาจารย์ขา
สวัสดีครับ
นี่ อาจารย์นิชาไทยมังกรเล็กเป็นไงคะแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดกนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องชวนหมอปลามากินด้วย
เดี๋ยวคนดูก็บอกว่าใครถ่ายว่าลายตาแบบว่า
เร็วไปใช่ไหม
เหรอ ถือได้ถือได้
ใช่ใช่มองไม่ทันเลยเขาถ่ายเองไง
ถ่าย
เขาเป็นคนใจร้อน
มีเดินแบบด้วยนะคะ
มีเดินแบบได้
เราเดินแบบแถมค่ะรูปได้คำได้นะคะแต่ไม่รับเอ็นค่ะเอ็นท่อนคารุหลับค่ะ
อร่อย
สวยๆยั่วๆตัวแม่ที่แท้ทรูต้องกูรูนักปั้นมือทองอุ๊บวิริยะจัดจ้านยืนหนึ่งย่านบางกะปิเจ้าค่ะ Everywhere every day is my runway อุ๊บ model Thailand โอเค
อร่อยทุกอย่างเลย อร่อยทุกอย่างเลย
อะไรรอบหนึ่งค่ะอะไรรอบหนึ่ง
อืม
อย่าลืมหมุนแบบใส่กระโปรงให้สุดยอด
ดูสมมติ
มุดกินแมงสาบค่ะ ถามได้พูดบ้างเป็นคุณมังกรเล็กเอาปากมาป่ะ เอาถามอาจารย์เป็นไงเป็นไง
อาจารย์เป็นยังไงบ้าง
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
ต้มแซ่บใช่ไหมเดี๋ยวรอบุษกร
นี่เพิ่งกินครั้งแรกนะเนี่ยเ
วันนี้เรามีวันนี้น้องจิตเลี้ยงค่ะก็กินเยอะๆนะคะ
ห็นแต่ในคลิปยังไม่เคยมากินเลย
เหรอนี่ครัวนางกี้เอ้ยครัวน้องกี้
อร่อยอร่อย
เล้งกินไปไป
ตามมากินได้เลยนะเนี่ย
เล้งรอไก่
อาจารย์กินอันนี้ไข่มดแดงยัง
เล้งเราไก่ ชาไทย
ยังเลยยังพกไป
ต้องใส่ไข่เจียว
ได้แข็งไหวหน่อยนึง
ฮะ
เอาไข่มดแดงมาให้อาจารย์
ไอ้ เดี๋ยวไปไข่คนได้ไหม
เป็นอาหารชั้นสูงเลยนะ
<laughs> นี่นะครับ
กว่าจะได้กิน
วันนี้มื้อเย็นนะครับก็จะมีต้มแซ่บไข่เจียวมีไก่ย่างนี่
อืมอร่อย ยังมาไม่หมด
เปล่า
ตำป่านี่สองผัวเมีย
น้องชาไทยกินเผ็ดไหมอ่ะ
ตาชาติ น้องชาไทย
กินเผ็ดไหม
โอ้โหชาไทยกินเผ็ดไหม
ปานกลางครับ
ปานกลางนะคะ ตามมาใส่ใจด้วยนะคะเป็นไงคะเมื่อคืนนอนกอดกันหรือเปล่า
โอ้ยสุดยอด
เหรอนะ
ตกด้วย
ไม่ได้ก่อนเลยแอร์มันร้อน
ดัดจริตนะ นางเมียมาไหนช้ามายิ้มลังล่านะแสดงว่าโดนถ้าไม่โดนมาหน้าง้ำหน้างอติดกระดองไม่ได้ชัก อ่ะส่งให้ลูกค้าตรงนี้เลยเหรอ
ครับ
ดูผัวดีเด่นเห็นไหมดูนะเนี่ยเขาเรียกดำดีสีไม่ตกดำดูดตูดบาน <laughs> อ่ะร่อนเลยดิคะ เอายิ้มผ่านหน่อยนี่ไหนดูดิยิ้มไหนดูดิ ยิ้มผ่านที่ตลกมาเล่นกันนะโอ้ยไม่เจ็บอ่ะ
ไม่เจ็บด้วย
<laughs> เจ็บไหม
อันนี้เจ็บอันนี้เจ็บ
เจ็บป่ะ
ไม่ได้เก็บอันนี้คือหนังไก่ ค่ะ
อ่ะรับเลย รับเลยรับขอโทษครับ เหรอ ดีนะเนี่ยยังตอนนี้เย็นแล้วอาหารก็จะหมดไล่หล่อแล้วเห็นว่าสงกรานต์หยุดกี่วันคะ
ไม่หยุดจ้า
ไม่หยุดนะคะขยันนะถ้าแฟนคลับพี่อุ๊บมาซื้อต้องราคาพิเศษไม่แพงนะคะต้องแถมด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวนี่แกงอะไรคะ
อันนี้แกงอ่อมหมูครับ
แกงอ่อมหมูนู่นคุณชาไทยเขาอยากกินเห็นไหม อ่อมหมูเหมือนแกงเลียงใช่ไหมคะ นี่เดี๋ยวเรารอคุณบุษกรเจ้ามือใหม่ทีหนึ่งนะคะร้านกี้อยู่หลัง น้อมจิตพลาซ่าบางกะปินะครับเปิดกี่โมงถึงกี่โมง ฮะ
เปิดตั้งแต่10 โมงถึง2 ทุ่มเจ้าค่ะ
โอ้เสื้อตัวนี้อาจารย์สวยจังอาจารย์อยู่วัดสายลุงเหรอที่เขาแห่แต่งงาน
พี่ครับ
อารยะ
อารยะ
พี่ครับผมขอใส่ผักใส่ผักซี่หลายๆเลยป่ะครับ
ผักซี่ลายๆฮะ
พ่อพักซีนเหรอได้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 
อ่ะ Translate to Thai I don't know
ผักชีลาว
What do you say
ใส่ หลายๆใส่หลายๆ
again ผักชีลาว vegetable โอเค วันนี้เนี่ยดรสุรินทร์
อร่อยอ่ะ
นี่คือลูกชายคุณสมบัติเมธานีฮะดรสุรินทร์เมธานีนะครับเดี๋ยววันที่8คุณสมบัติเมธานีกับคุณกาญจนาเมธานีจะไป
มารดน้ำดำหัว
อะไรนะรถ
นะจัดงานผู้สูงวัยรดน้ำดำหัว
จัด งานผู้สูงวัยมาร่วมรถได้กี่โมงครับ
ที่สวนพฤกษชาติ น่าจะช่วงบ่าย 2ครับ
เหรอชาไทยไปไหมก็อยู่ถึงเย็นเลยตี 3ตี 4ไปยืนตรงนั้นนะ ยืนริมบึง
สวนพฤกษชาติ
<laughs> มังกรเล้งเป็นไงบ้างได้ข่าวว่าต่อไปนี้จะเป็นเด็กดีแล้วใช่ไหม
เด็กดีตั้งนานแล้ว
แต่จริต หายไปอ่ะมีเมียแล้วมั้งน่ะป่านนี้
อร่อยอร่อย
แล้วสงกรานต์จะไปไหนมั่งไปทำงานนะ
เตะบอล อะไรล่ะมาโยน
ได้ไม่ไปอุดรเหรอจองตั๋วเลยนะอีดี้
ก็กลับวันที่13ที่บอกว่า
เนี่ยรับงานเดียวเขารับกัน2 งาน3 งานนี่มาแล้วตำเลยเนี่ยตำเวียงเลยรับอ่ะเวียงไอ้เล้งรับเด้อ่ะเวียงรับเวียงไปเลย เวียงไปเลยอาจารย์ไทยรับได้ไหมเวียง
ไม่ได้ไม่ได้
โดนหน้าอาจารย์จะเต็มหน้าอาจารย์นี่เห็นไหมโอ้ยตาย
นี่ตำป่าค่ะ
สวยงามมากเลย
ทำไมน้ำดำเหมือนถูกกระทำย่ำยี
สวยงามมากเลยอ่ะ
ถ้าไม่ดำไม่อร่อยนะคะต้องมา
เหรอ
รวมผักครับรวมผัก
ดำ
เหรอครับนี่คือมื้อเย็นเลยนะครับมื้อเย็นของ ทำงานเสร็จนะครับวันนี้
เขาขอถ้วยอ่อนที่จะไปเอาผัก
อันนี้ใส่ผักเยอะๆครับ
เราวันนี้เป็นกรรมการเสร็จนะครับก็เลยมากินกันนะฮะ เป็นกรรมการที่ Happy Land Center นะครับนี่
งานหนุ่มน้อยสงกรานต์
หนูน้อยสงกรานต์แล้วเขาจะกินอะไรได้มั่งเนี่ย
อร่อย
คุณสมบัติเป็นคนอุบลนะ
คุณสมบัติคนอุบลนะตัวเองนี่มุกดาหาร นางเอตชาติบ้านจังหวัดไหนบ้านหลอนอ่ะ ฮะตาชาติ
นะ
บ้านหลอนอยู่จังหวัดไหน
มุกดาหาร
มุกดาหารแล้วไปได้นางกี้ที่ไหน
อยู่ตรงริมโขงเนี่ย
ไปได้กันริมโขงนางกี้ก็ตูดใหญ่เกะกะตูด <laughs> หัวเมียน่ารักทำข้าวหน่อยแต่ว่าอีเมียก็นั่งชี้นิ้วนะผัวก็ทำงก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 
ตะกี้เขากินข้าวคนเดียวแล้วใช้หนูทำงานคนเดียวนะพี่ไม่เห็น
เหรอผัวได้โอวาทเหรอ
ไม่เมียในโอวาทวันนี้เขาทิ้งหนูสองรอบรอบหนึ่งฝนตกวิ่งเก็บผ้า
เหรอ ทำไมอ่ะ เหรอ
รอบสองบอกว่าแอร์จะมาล้าง
นี่
วิ่งไปอีกหนูขายของคนเดียวทั้งวันเลยค่ะ
<laughs> นี่ฉันบอกให้อ่ะส่งไป บอกให้ทำไอ้นั่นอาจารย์มันมีเดี๋ยวจะเล่าเรื่องโจ๊กให้อาจารย์ฟัง อาจารย์ฟังไหมนี่แกงอะไรเขาเรียกอะไรวันนี้อาหารในไทยนะ
ออมหมูครับ
อ่อม
อ่อมหมูใส่ผักชีลาว
ต้ม น้ำผักชีลาวอ่อมหมูต้มตำปลา
นี่แหละหอมมากเลย
อุ้ย
คอหมูย่างไก่ย่าง
ตัวนี้น่ากิน
เดี๋ยวไก่ทอดกระเทียมของน้องน้องรอนะ
ไอ้ไก่เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังทำเดี๋ยวก็กินไปก่อนอย่าเยอะ <laughs> นะครับ
อืม
อ่ะถือหน่อยเธอถือ
ไก่ทอดกระเทียมรอแป๊บนึง
อย่างเงี้ย
อันนี้สั่งก่อนนะจะได้
เอามาแล้วเอา
ไม่เป็นไร
ล้าง
เอา
ไม่เป็นไรครับ
ตรงนี้
มานั่งตรงนี้อ่ะหนูกรนั่งตรงนี้ นั่งเป็นประธาน เนี่ยมาแล้วบุษกรวันนี้
นี่นั่งเนี่ย
ตรงนี้ ตัวข้าวไหม ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
น่ากินจังเลย
อร่อยไหม
อร่อย
ได้ไหมอันไหนจะใส่ช้อนกลาง
ส้มตำก็อร่อย
เดี๋ยวเราจะกิน เอาของตอนนี้เนาะเดี๋ยวพี่นี่แล้วกันถ่ายแป๊บหนึ่งโอเคถ่ายค่ะ น้ำพี่นะกี่นาทีแล้วเดี๋ยวพอละ
อันนี้ของลิง
อันไหนนี่หรอ
นี่ของพี่
นี่หรอนี่ของใคร
ไม่ใช่น้ำอ่ะ
ปลาร้าสับไหมจ๊ะ
วันนี้ไม่ได้ทานกับน้องพรมาแรมกี่ปีแล้วครับได้กินข้าวด้วยกันมา
ปีหนึ่ง
ถึงเลยเหรอ
ไม่ถึง
โอ้ยเราเคยเป็นที่ไหนวันลาดยาวใช่ไหมที่นครสวรรค์อ้อมใหญ่ที่ร้านเลยไอ้ชาไทยก็ไปใช่ไหมที่ไปกันอ่ะเดี๋ยวได้กินได้ละเดี๋ยวจะปิดละนี่อาจารย์คุยหาอะไรสมบัติเหรอ
ใช่
อันเขาเรียกว่าอะไรนะครับหอยเหรอ
มาน้องถ่ายให้มามาน้องถ่ายให้มากินหน่อย
อืมอร่อย
เสียงดังนะแป๊บนึง
หอยเชอรี่ครับ
หอยเชอรี่
เสียงดังฟังชัด
ตำอะไรตำป่า
ตำป่า
ยังกินได้เหรอ
ปลาร้า
ทำไมต้องอีอ่ะทำไมต้องอีอ่ะ
มันปลาร้า
เอาอีเลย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 อี
อีซี
กล้องแจ่มมากเลย
ต้องแจ่มมากเลย
เหรอต้องแจ่มเหรอแจ่มเหรอคะ
ร้านนี้เหมือนอยู่แน่นั่งในภัตตาคารเนาะแอร์เย็นๆเนาะ
เหรอแล้วมีสาวบรรดาสาวไฮโซ เมื่อไหร่จะเสร็จไอ้รูเนี้ยห้องเนี้ย
เขาทำอะไร
ล้างเสร็จสวย เหรอเออคือหน้าแน่นนะเห็นไปทำอะไรมาหน้าแน่นมากเลยสวยแน่นไหมไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะมันไม่มีที่แน่นนะ
ดีนะวันนี้ไม่มีดราม่า
ก็โอเคนะโมมันเหมาะสมกันนะดีเลยแล้วถ้าเราดูที่ผ่านมาถ้าเรามาวันนี้พอมันพลิกได้เขาก็ยอมรับว่ามันเป็นช็อตใหม่
ไม่มีดราม่า
เอาข้าวอีกไหมคะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวปิดก่อนจะกินแล้วค่ะนะเดี๋ยวเชิญ FC มาทานด้วยกันนะเดี๋ยวเรามาชิมก่อนเดี๋ยวกัน
ฝากช่องด้วยนะคะ
ช่องโอเวอร์ Channel นี่ช่องแหวนมีคนตาม5คนเลยทุกคนนะ
ไม่เลย
มีคนตามกี่คนครับ
ห้าคน
เลยก็ขอได้5คนตลอดไป
มีฮะ
อืมอร่อย
ฝากไหมคะฝากไหมคะ
ใครอยากมาทานนะครับตามมาได้เลยแฟนคลับพี่อุ๊บแฟนคลับทุกคนนะครับร้านกี้ส้มตำนะครับ
ลังกี้เด็กต้องมีลังกี้
ค่ะ
เรียกลังกี้ว่าต้องลังกี้
<laughs> ร้านคุณกี้นะครับครับถ้าหาไม่เจอถามหาเดี๋ยวเจอเองนะมีอยู่ร้านเดียวอร่อยมากเลยอร่อยทุกอย่างเลยจริงๆ
บาง ทีมานั่งแหลมไปเอานั่งหน้าแหลมอยู่ข้างหลัง
<laughs>
นั่งหน้าแหลมไม่ต้องแหลมอ่ะโอเคอ่ะปิดก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สับกระดิ่งสับตะไคร้โหระพาใบมะกรูดต้มยำป่าเลยค่ะ
ฝากช่องให้น้องด้วยสิคะกี้ส้มตำแฟมิลี่จ้า
อ๋อมีช่องด้วย จริตครับผ่านได้เล่นก็ได้กี้ส้มตำแฟมิลี่
ก็ฝากติดตามกี้ส้มตำแฟมิลี่ด้วยครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคอ่ะปิดพอได้